มาค่ะทุกคน Stand on Stage EP นี้จะพาไปเที่ยวกันนะคะ กับงานเกษตรแฟร์ปี 2569 ค่ะ งานดีๆ ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีช่วงต้นปีก่อนถึงเทศกาลตรุษจีนค่ะ เราเป็นคนโชคดีบ้านอยู่แถวมอเกษตร ก็เลยมีโอกาสได้เดินจากบ้านไปงานเกษตรแฟร์แบบไกลๆ ไม่ต้องฝ่าดงรถติดเหมือนคนอื่นเขานะคะ มากี่ปีกี่ปีงานก็ดีขึ้นทุกปีค่ะ เรียกว่าเดินออกกำลังกายจนขาลากได้ของไปพรุงพรังทุกปีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปรีวิวแบบละเอียดละเอียดเลยนะว่าทุกตรอกซอกซอยถ้าเราไปเดินแล้วเนี่ยจะเจออะไรบ้างในงานเกษตรแฟร์ใครที่กำลังลังเลตัดสินใจไปไม่ไปยังไม่เคยมีประสบการณ์ดูคลิปนี้ได้นะคะ แล้วค่อยมาใหม่ในปีหน้าค่ะเพราะปีนี้อาจจะไม่ทันแล้วนะคะ 10 วันทำไมมันผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ไม่เป็นไรเนาะพาไปเที่ยวแบบชมคลิปกันก่อนจ้า
ปี 2569 เนาะเป็นงานที่จัดเป็นประจำทุกปีก่อนช่วงตรุษจีนนะคะ ของมอเกษตร ซึ่งใครที่เป็นนิสิตเกษตรก็จะรู้จักงานเกษตรแฟร์เป็นอย่างดีเนาะสำหรับเราที่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ อยู่แถวนี้มาเกือบ 20 ปีก็เรียกว่ามาใช้บริการเป็นประจำทุกปีเนาะมาเดินเล่นมาหาของกินนะคะ มาดูอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ ซึ่งก็เป็นงานประจำปีที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างในปีนี้เนาะก็เปิดโซนพิเศษนะคะ โซนที่เรียกว่าสวนอาหารในสวนสวยนะคะ ก็จะมีร้านอาหารต่างๆ มากมายที่มาออกบูธกันนะคะ คนก็เยอะเหมือนทุกปีนะคะ จัดกันประมาณ 10 วัน 10 คืนเนาะก็เรียกว่ารวมตัวนะคะ คนกรุงเทพเนาะมาอยู่กันที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ปีนี้สะดวกมากขึ้นเพราะว่า รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีเกษตรก็เปิดใช้บริการมาพักใหญ่ ๆ แล้วเนาะก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้ามาได้ ขับรถมาได้ หรือว่าใช้บริการขนส่งสาธารณะได้ทุกช่องทางเลยเนาะแล้วก็นิสิตเกษตรเองก็โชคดีมากๆเนาะเพราะว่าจะพิเศษมากกว่ามหาลัยอื่นก็ตรงที่ว่าถ้ามีช่วงเกษตรแฟร์ก็คือนิสิตก็จะได้หยุดเรียนไปเลย 10 วันเต็มๆนะคะ ในขณะที่เพื่อนมหาลัยอื่นก็ยังเรียนอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศเนาะว่างานเกษตรแฟร์เนี่ยเขามีอะไรยังไงบ้างนะคะเผื่อใครที่มารับชมรับฟังแล้วอยากจะมาเยี่ยมชมมาเดินเล่นที่งานเกษตรแฟร์ปี 2569 ก็ยังทันอยู่นะคะ มีวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ มีถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ เราอยู่กันที่โซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนสินค้าการเกษตรนะคะ เป็นโซนที่อยู่ติดกับประตูเลยเนาะก็เรียกว่าข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ ที่จะใช้ในการทำการเกษตร ก็จะรวมอยู่ตรงนี้ อาจจะมีร้านอื่น ๆ ที่มาเช่าพื้นที่บ้างในกรณีที่มีที่ว่างอยู่นะคะ ต้องบอกว่าเครื่องมือทางการเกษตรเครื่องมือช่างในโซนแรกเนี่ยโซน A เนี่ยก็จะมีราคาถูกราคาย่อมเยาวมากนะคะ แล้วก็ร้านรวงส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นประจำทุกปีถ้าเกิดซื้อแล้วติดใจนะคะปีหน้าก็สามารถมาใช้บริการที่โซนนี้โซนแรกได้เลยนะคะ โซนต่อไปนะคะคือโซน D Dog เนาะเป็นโซนที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์เลยนะคะ จะมีต้นไม้ดอกไม้นะคะ มาให้เลือกครบครันเลยใครที่เป็นสายต้นไม้นะคะไปสวนจตุจักรอยู่บ่อยๆ ที่นี่แหละค่ะตอบโจทย์เลยนะคะ สามารถที่จะเลือกชมต้นไม้สวยๆได้ แล้วก็ถ้าใครที่กังวลเนาะว่าแบบถ้าซื้อต้นไม้ไปแล้วจะถือไม่ไหวจะหิ้วไม่ไหวก็ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ เพราะว่าในงานเกษตรแฟร์เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ที่เข็นรถเข็นไปส่งเราถึงรถนะคะ หรือว่าจะไปส่งที่รถแท็กซี่ก็ได้สะดวกมากๆไม่ต้องกังวลใจเรื่องของการเดินทางเลยนะคะ สามารถที่จะเรียกใช้บริการขนส่งได้นะคะก็ส่วนราคาก็ต่อรองกันเองนะคะ นี่คือโซน M นะคะ โซนปราบเซียนเนาะเป็นโซนที่น้องๆนักศึกษาหน้าตาดีนะคะ จะมาขายของกันนะคะ ก็เป็นโซนที่เรียกได้ว่าถ้าใจไม่แข็งพอนะคะ แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงโซนนี้เนาะเนื่องจากว่าพอเราก้าวขาเข้ามานะคะ ก็จะเจอน้องๆนักศึกษาหน้าตาดีรวมกลุ่มกันรวมแก๊งกัน แล้วก็เรียกเราว่าพี่สาวคนสวยช่วยอุดหนุนสินค้าหน่อยนะคะ ซึ่งนี่แหละถ้าใจเราไม่แข็งพออาจจะล้มละลายที่ซอยนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นโซน M นะคะ โซนที่เป็นแหล่งรวมนักศึกษาเกษตรหน้าตาดีนะคะ แล้วก็มีของอร่อยรวมอยู่นะคะ จะมีผู้คนจำนวนมากขวักไขว่จะเป็นโซนที่คนแน่นที่สุดเนาะเนื่องจากว่าอาจจะมีการหยุดอุดหนุนสินค้าได้ เพราะฉะนั้นใจไม่แข็งพอนะคะ โซน M เป็นโซนที่ต้องระมัดระวังตัวนะคะ กว่าจะรอดจากโซนนักศึกษามาได้เกือบตายนะคะ คนแน่นมากเลยทีเดียวโซน M บอกแล้วให้ระมัดระวังตัวแล้วมาต่อกันที่โซน E นะคะ เป็นโซนเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักมากมายให้เราได้รับชมกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างแต่ว่าตั้งแต่เดินมาเนี่ยยังไม่เจอสัตว์จริงๆเลยนะ เจอแต่ตุ๊กตานะคะสำหรับปีนี้พี่น้องที่เป็นเจ้าของร้านของสัตว์เลี้ยงอาจจะ มากันน้อยหน่อยเนาะก็จะมีเสื้อผ้านะคะ เครื่องแต่งตัวของน่ารักน่ารักของน้องๆ น้องหมา น้องแมวนะคะ น่าเอ็นดูทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ เป็นทาสหมาทาสแมวเนาะก็โซนนี้น่าจะประทับใจอยู่แหละนะคะ เพราะว่ามีน้องๆน่ารักน่ารักมา แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งมาด้วยนะคะนี่เจอแล้วนะคะร้านแรกนะคะ น้องน่ารักทีเดียว พาทุกท่านมาต่อที่โซนสุดท้ายนะคะโซน G เนาะที่เป็นโซนครบเครื่องของอร่อยนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำภารกิจนะคะ ตามหามะขามหมูกันเนาะซึ่งเป็นภารกิจที่ได้รับมาจากพี่สาวสุดที่รักนะคะ ว่าอยากจะกินมะขามหมูนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่ามะขามหมูคืออะไรเนาะต้องบอกว่าเฉพาะกลุ่มมากทีเดียวนะคะ น้อยคนที่จะรู้จักว่ามะขามหมูคืออะไรนะคะ มันเป็นมะขามที่ กึ่งแก่ กึ่งสุกเนาะก็คือมันยังไม่ สุกเต็มที่นะคะ ก็จะมีรสชาตินะคะอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากๆเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่ามะขามหมูหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปชมภารกิจสุดท้ายของเราสำหรับงานเกษตรแฟร์กันค่ะ
กว่าจะไปถึงดงมะขามหวานก็ต้องผ่านดงของกินมากมายหลายอย่างให้สมกับชื่อโซนละค่ะ อร่อยครบเครื่องนะคะ โซนนี้ดูสิคะหอยแครงตัวเบ้อเริ่มเลย สุดท้ายก็เจอแล้วค่ะมะขามหมูที่เราตามหา เค้นอยู่นานกลายเป็นของหายากนะคะ ตอนนี้ได้มาแค่ 1 กิโลไปกันนะคะ เกษตรแฟร์ปีนี้